ปุจฉา
วิสัชนา
ในช่วงวันแม่ที่ใกล้มาถึงนี้เกิดกระแสจากโรงเรียนต่างๆจัดกิจกรรมเป็น2แบบคือจัดแบบคงเดิมที่เชิญผู้ปกครองมาเข้าร่วมกับอีกแบบคือยกเลิกการเชิญผู้ปกครองมาเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ทำการ์ดแล้วก็ ส่งให้กับผู้ปกครองแทนให้กลับไปไหว้ที่บ้านนะครับเพราะกลัวว่าจะกระทบกับความรู้สึกของเด็กที่ไม่มีแม่จากกรณีนี้หลวงปู่เห็นด้วยกับกิจกรรมแบบไหนมากกว่ากันครับ
ถ้าทำดีอะไรมันก็ได้ทั้งนั้นน่ะ ขึ้นอยู่กับวิธีคิดของครูบาอาจารย์ทำมุ่งหวังเพื่อจะสร้าง ปฏิสัมพันธ์อันงดงามระหว่าง บุตรกับ บิดามารดาใช้ได้ทั้งนั้น ไม่ว่าแม่จะมาหรือแม่ไม่มาเลยเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจ กายภาพศักยภาพ ของ สังคมในยุคปัจจุบันด้วยมันไม่ได้ ผ่อนคลายโปร่งเบาสบายทุกคนก็ต้องปากกัดตีนถีบ วันแม่วันพ่ออะไรบางทีบางครั้งเขาก็ต้องทำมาหากิน อันนี้ก็เป็นความจริงที่เราอย่ามองโลกให้มันสวยนักว่าวันแม่ทั้งทีเขาอาจจะมีกิจกรรมหยุด งานหยุดการข้าราชการแล้วคนที่เขาเป็นจับกังเขาไม่หยุดแล้วทำไงพ่อแม่ก็ต้องขาดรายได้อย่างนี้เป็นต้น สำหรับพ่อแม่เราก็ถือว่าปากท้องสำคัญสุด ปากท้องไม่ใช่ปากท้องตัวเองปากท้องคนในครอบครัว การจะให้พ่อแม่มาโรงเรียน ในสักวันหนึ่งเนี่ยเท่ากับว่าครอบครัวนั้นเขาขาดรายได้ พอขาดรายได้แล้วอะไรมันเกิดขึ้นมันกินทุกวันเนี่ย คนมันกินทุกวันมันไม่ใช่หยุดงานแล้วก็หยุดกินเมื่อไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันกินทุกวันมันก็ต้องมีรายได้รายจ่ายเพราะมีรายจ่ายแล้วรายได้ไม่มาสุดท้ายมันก็ กลายเป็นว่าเขาก็ลำบาก ฉะนั้นการที่ โรงเรียนทั้งหลายบอกว่า ไม่ต้องมีกิจกรรมที่พ่อแม่มาร่วม ก็ถือว่าเป็นการสงเคราะห์ แล้วอีกมุมหนึ่งก็คือไอ้ บางโรงเรียนเขาจัดให้มีกิจกรรมให้พ่อแม่มาร่วม มันก็ดีไปอย่างหนึ่งดีไปอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นดีที่จับต้องได้แล้วก็คนที่มีพ่อมีแม่ก็ชุ่มฉ่ำเบิกบานสำราญใจ แล้วก็ผ่อนคลายร่มเย็นไอ้ที่บอกว่าไม่มีพ่อมีแม่นะครับเพราะพ่อแม่เขาไม่ว่างที่จะมา มันก็เลยกลายเป็นปมด้อยของเด็กๆก็พ่อแม่ไม่ได้ให้ความสำคัญต่อลูกในการเรียนต่อกิจกรรมที่เกิดขึ้นในโรงเรียน นั่นก็มันคิดกันคนละมุมแต่ถามว่าดีทั้งสองแบบไหมดีทั้งสองแบบทำได้ เป็นประโยชน์ได้ทั้งสองแบบล่ะ จบ
หลวงปู่ครับมันจะมีอีกกรณีหนึ่งครับกรณีที่แบบว่า เด็กบางคนน่ะเขาเหมือนไม่มีพ่อแม่มาแต่เกิดแล้วพอเขาเห็นกิจกรรมแบบนี้เขารู้สึกเหมือนเสียใจมากๆเด็กที่มีความรู้สึกแบบนี้ที่ไม่ได้พ่อแม่ไม่ได้ติดการงานอย่างเงี้ยครับเราจะ สามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกหรือจะช่วยเขา ยังไงหรือว่าต้องปลอบเขาหรือ ยังไงดีครับหลวงปู่
มนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่ มันสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานมันมีวิธีการที่จะคิดจะพัฒนาตัวเองแล้วก็อารมณ์ความรู้สึก ธรรมชาติของเด็กไม่ว่าจะ อยู่ในวัยไหนก็แล้วแต่ถ้ายังเป็นเด็ก มันความทรงจำมันไม่ได้คงที่ แล้วสิ่งที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกของเด็กก็ไม่ได้คงที่เพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองว่ามัน โอ้เป็นเรื่องใหญ่โตโมโหลานแน่นอนละมันอาจจะเป็น ความรอยร้าวเล็กๆความรู้สึกภาพจำเล็กๆในจิตใจคนเขามีพ่อมีแม่กูไม่มีพ่อมีแม่ คือธรรมชาติ ของเด็กในช่วงหนึ่งช่วงวัยหนึ่งวัยหนึ่งเนี่ยเราจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปทนุถนอมมันหมดทุกเรื่องบางเรื่องเนี่ยความทุกข์มันสอนคน
ครับ ครับ
ความทุกข์มันสอนคนมันทำให้คนรู้จักที่จะหาวิธีหลีกลี่หนีทุกข์นั้น เพราะฉะนั้นความทุกข์ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันทุกข์ของคนมีพ่อมีแม่กับทุกข์ของคนไม่มีพ่อมีแม่ถามว่ามันก็มีความทุกข์เหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ไอ้ทุกข์ของคนมีพ่อมีแม่น่ะมันมีสิ่งที่ตอบแทนมาก็คือความอบอุ่น ความอบอุ่นความ เมตตาการุณอบอุ่นอบอวลอบรมด้วยความรักความเมตตาของพ่อแม่แต่ทุกข์ของคนไม่มีพ่อมีแม่สิ่งที่จะได้มาอีกอย่างหนึ่งคือความแกร่งความกล้าซึ่งมันไม่มีกับคนที่มีพ่อมีแม่
ครับ
นั่นถึงได้บอกว่าทุกข์เนี่ยมันสอนคน ทุกข์มันอบรมคนและทุกข์มันก็บริหารจัดการพัฒนาคนยิ่งถ้าคนรู้จักเข้าใจ
ครับ
เรียนรู้ศึกษาและพัฒนาตัวเองจากทุกข์ที่มันไม่มีพ่อมีแม่หรือจากทุกข์ที่ปรากฏขึ้นไม่ว่าจะมีพ่อมีแม่หรือไม่ก็ตามทีเนี่ย มันก็จะทำให้คนคนนั้นมีศักยภาพมีความรู้ความสามารถสูงขึ้น แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเด็กสมัยนี้มันจะพัฒนาแบบนี้เป็นหรือไม่เพราะเหตุผลว่ามันมีสิ่งเร้าเครื่องล่อเยอะแยะแล้วมันก็ไม่ได้มาจดจำยิ่งมีสิ่งเร้าเครื่องล่อเยอะแยะความทุกข์เหล่านั้นมันก็มีวิธีคิดที่จะ เล่นเกมบ้าง อยู่กับโทรศัพท์บ้างคุยกับเพื่อนบ้างก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เด็กรุ่น คือเด็กที่อยู่ในโรงเรียนส่วนหนึ่งเนี่ยนะต้องยอมรับว่ามันไม่ได้มีชีวิตอยู่จมปลักอยู่กับทุกข์มันเห็นทุกข์เป็นเรื่อง
ครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องน่ากลัวแต่เป็นเรื่องที่ มันปฏิเสธไม่ได้แล้วมันก็ต้องอยู่กับความทุกข์เหล่านั้นซึ่งเขาไม่ได้มองว่าเป็นความทุกข์
ครับ
เขามองว่าเป็นปัญหาปัญหาหนึ่งของชีวิตเขา แล้วปัญหาเหล่านั้นมันก็แก้ได้ด้วยสังคมรอบข้างเพื่อนฝูง ปู่ย่าตายายสิ่งแวดล้อมครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายหรือไม่เวลานี้มันก็ ปัญหาเหล่านั้นมันแก้ได้ด้วยอาจารย์
ครับ
AI หรือไม่ก็คอมพิวเตอร์
ครับ
มันมีเยอะแยะมากมายที่จะให้ระบายอย่าไปมองให้มันเป็นเรื่องใหญ่จนกลายเป็นว่าเรากำลังทำ
ครับ
ทำเรื่องธรรมดาปกติความพลัดพรากนี่มันกลายเป็นเรื่องสำคัญจนทำให้
ครับ
ไปกดดันและซ้ำเติมแผลเก่าของเด็กที่มี ที่จริงถ้า ไม่สนใจซะบ้าง
ครับ
เดี๋ยวมันก็พัฒนาตัวมันเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเป็นแผลเนี่ย ถ้าภูมิคุ้มกันดีๆสุขภาพดีๆร่างกายไม่มีสิ่ง ผิดปกติใดๆเนี่ยนะมันหายเองได้นะ
หลวงปู่ครับซึ่งจริงๆแล้ว
มันไม่ใช่หายเองไม่ได้เมื่อมันหายเองได้แล้วมันก็พัฒนาตัวมันเองได้มันเรียนรู้ที่จะอยู่รอดได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไปโอ้โลมปฏิโลมมันเยอะเกินการมัน
ครับ
ถนอมมันมากเกินไป เดี๋ยวจะกลายเป็นเขาเรียกว่าสำออยใช้คำว่าสำออยเคยได้ยินคำนี้ไหม
เคยครับ
สำออยเอาคือเรียกร้องความสนใจทำตัวให้น่าสงสารเพราะว่าพอทำแล้วมันได้ไงทำแล้วมันได้อะไรที่เขาต้องการได้มันก็เลยทำให้เด็ก
ครับ
เรียนรู้มายาการ รู้วิธีการที่จะสำออยเพื่อจะทำให้ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายมองให้เห็นว่าเป็นบุคคลที่น่าสงสารไป อยากบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องแปลก การที่ เด็กไม่มีพ่อมีแม่สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีพ่อมีแม่มันก็ไม่ได้เรื่องแปลก ถ้ามันสามารถที่จะปากกัดตีนถีบแล้วตัวรอดได้อันนั้นแก่ง
ครับ
เก่ง
ฝึกให้เขาอยู่กับความเป็นจริงด้วยนะครับ
แล้วก็แข็งแรงกว่า ไอ้คนที่มีพ่อมีแม่ที่มันคอยพ่อแม่สปอยอยู่ตลอดเอาใจ
อืม
ใส่อยู่ตลอด สุดท้ายพอเจอปัญหาแก้ไม่ได้เห็นมองให้เป็นมุมบวกซะบ้างมันก็น่าจะดูดีอย่าไปทำให้มันกลายเป็น ยังไงมันก็แก้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราจะไปหาพ่อหาแม่มันเหรอหรือเราจะเป็นพ่อเป็นแม่มัน
หาไม่ได้ครับ
เห็นพูดกันมาเยอะแล้วแหละไอ้เด็กที่ไม่พ่อมีแม่มันจะเป็นปัญหา ไอ้ที่มันเป็นปัญหาทุกวันนี้ไอ้คนที่มีพ่อมีแม่ทั้งนั้นแหละดูไอ้สสในพรรคก้าวไกลทุกคนมันก็มีพ่อมีแม่ทั้งนั้น ใช่ป่ะ
ซึ่งก็
แล้วแถมพ่อแม่มันรวยด้วย
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยว
ไอ้คนก่อตั้งพรรคน่ะเป็นมหาเศรษฐีเลย แล้วมันทำให้บ้านเมืองชิบหายไปป่วงเห็นไหมล่ะ เฮ้ยอย่าไป ดูถูกว่ามัน คนไม่มีพ่อมีแม่มันจะมีปมด้อยมันจะอ่อนแอมันจะเป็นปัญหาสังคมไอ้คนที่เป็นปัญหาสังคมทุกวันนี้ไม่ใช่คนไม่มีพ่อมีแม่ไอ้คนมีพ่อมีแม่นั่นแหละ มันตัวสร้างปัญหาสังคม ไม่ใช่ทุกคนนะ เดี๋ยวพ่อกูก็มีพ่อมีแม่เดี๋ยวจะหาว่ากู ไปสร้างปัญหาอีก มันอยู่ที่วิธีคิดของคนน่ะ วิธีคิดของคนคนนั้นเด็กคนนั้น ถ้าเราจะช่วยเด็กที่ไม่มีพ่อมีแม่หรือมีพ่อมีแม่ก็ตามทีใส่ความคิดลงไป
อืม
ใส่วัคซีนป้องกันโรคร้ายที่เกิดจากอารมณ์ที่บริหารจัดการไม่เป็นเนี่ย ต้องหาวิธีสอนเขาว่าจะบริหารจัดการอารมณ์ปมด้อยของตนให้เป็นปมเด่นอย่างไร เหล่านี้มัน แต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปโอ้โลมปฏิโลมโอ้กอดเอาใจ ดูแลทนุถนอมน่าสงสารมาก หลอกตัวเองเกินไปหรือเปล่าหลอกคนอื่นด้วยแล้วกลายเป็นมองโลกสวยจนกลายเป็น มันสวยไปไม่ได้ขี้มันจะสวยได้ยังไงยังไงมันก็คือขี้
ครับ
ไม่ใช่เด็กไม่มีพ่อมีแม่เป็นขี้แต่ว่าปัญหามันก็คือปัญหา
อืม
แล้วมันก็เป็นปัญหาของไม่ใช่แค่คนคนเดียวมันเป็นปัญหาของคนทั้งโลกไม่ต้องดูอะไรมากไอ้เวลานี้ไอ้ ปาเลสไตน์อ่ะ พ่อแม่มันตายไปตอนนี้เด็กที่ไอ้เด็กที่ไม่มีพ่อมีแม่ไม่ใช่
กำพร้า
คนสองคน
เยอะครับ
เป็นหมื่นหมื่นคน ที่มันไม่มีพ่อมีแม่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่กำพร้าอย่างเดียวไม่พอแถมตัวเองพิการอีกขาขาดแขนขาดตาบอด ผ่าตัดปะแล้วปะอีกในร่างกายแต่ชีวิตก็ยังรอดมาได้ไอ้พวกนั้นไม่น่าสงสารมากกว่า
อืม
เฮ้ย คนไทยเราไม่ถึงขนาดนั้น จบ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิตนั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม